ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้แอดเอสินำพาแฟนคลับแฟนช่องไปที่วัดป่าดงหนองตาลครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งว่า หาพ่อใหญ่จอยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพราะว่างวดที่แล้ว เพิ่นจุดธูปโค้งสุดท้ายเพิ่นได้สี่สี่หก แต่ว่ามื้อนี้ได้ยินว่าจุดแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็เลยจะนำพาแฟนคลับแฟนช่อง บุกไปที่วัดป่าดงหนองตาล ไปเบิ่งว่าพ่อใหญ่จอยเป็นผู้ใดแอดพ่อใหญ่จอยเพิ่นเป็นช่างอยู่ในวัด เป็นช่าง บูรณะปฏิสังขรณ์แบบว่าอารามอยู่วัดป่าดงหนองตาลล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ก็เลยสิพาเพิ่นก็เลยสิพาแฟนคลับแฟนช่องไปนำหาพ่อใหญ่จอยพี่น้อง ไปฮอดจอดถึงก็สิได้เว้าได้จากันพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นกำลัง เฮ็ดถนนใหม่ปรับปรุงใหม่หลายสิ่งหลายอย่างครับพี่น้อง เอฟ ซี กำลังบูรณะปฏิสังขรณ์วัดว่าอารามนำ ถนนหนทางก็กำลัง เริ่มสิพัฒนาเพราะว่าช่วงบางหันฝนตกทางมันแรงหลายพี่น้องเลยมีแต่หลุม ที่ก็กำลังเดินทางไปหลุมหลายๆพี่น้องโอ้ วัดบางหันเป็นจุดได้โค้งสุดท้ายพี่น้องถือกันเบิดพวกสร้างอยู่ในวัดพี่น้อง สามโตโคโลสี่สี่หกแอดเองมื้อนี้ลุยจะได้ยินว่าจุดแล้วก็เลยพาแฟนคลับแฟนช่องไปนำหาพ่อใหญ่จอยครับไปฮอดจอดถึงก็สิได้เว้าได้จาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปบอกไปจากับพ่อใหญ่จอยครับ ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้เอี้ยง Channel ครับพี่น้อง เอฟ ซี นำภาพแฟนคลับแฟนช่องมาตามแนวทางของช่างทำวัดครับพี่น้อง เพิ่นกำลังบูรณปฏิสังขรณ์เฮ็ดเป็นพิพิธภัณฑ์ครับพี่น้อง หลายคนหลายคนเข้ามาวัดป่าดงหนองตาลก็จะเข้ามาก็จะเจอครับเพิ่นกำลังบูรณปฏิสังขรณ์ เฮ็ดเป็นเอ พิพิธภัณฑ์เพราะว่าของโบราณเพิ่นได้ขึ้นมาหลายครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน รูปแบบแนวทางมื้อนี้เราจะไปตามหาพ่อใหญ่จอยพี่น้อง มาฮอดจอดถึงก็สิต้องไปหาคนแม่น ธูปพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นจุดธูปขอ สูงวดสูงวดพี่น้องมื้อนี้ไปถามพ่อใหญ่จอยเบิ่งว่าเพิ่นฝันหรือว่าเพิ่นได้เลขธูปมาตัวใดเอาไปฟังพ่อใหญ่จอยช่างทำวัดเพิ่นบอกเพิ่นจ๋าครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ ปุ่นกำลังงอกงอกงอกคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแต่ว่ารูปแบบแนวทางได้ยินว่าเพิ่นจุดธูปแล้ว สร้างเพิ่นหลายหลายพี่น้องเพิ่นเพิ่นกำลังบูรณะปฏิสังขรณ์วัดว่าอารามซอยกัน จุดธูปเลยจะได้ พ่อใหญ่จอยเพิ่นจุดธูปพี่น้อง พ่อใหญ่จอยเพิ่นจุดธูปสวัสดีพ่อจอยครับสวัสดีพ่อจอยครับ สวัสดีพ่อจอยพี่น้องสวัสดีพ่อจอยครับ
หวัดดีหวัดดี
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
เล็กจุดทูบเลย
ฮะ
เจ้าดูแลเล็กจุดทูบไม่ต้อง
มือเศร้าเนี่ย จุดธูปได้ไม่มาเลย
หนึ่งหนึ่งเก้าสองบ่
โอ้โหเลขงามแต่พี่น้องเพิ่นจุดธูปแล้วแล้วว่าซั่น พ่อใหญ่จอยเป็นคนแม่นธูปอีหลีเด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมีโชคมีชัยสุดใจกะน้ำธูปเนาะ หลายงวดแล้วเด้อพี่น้องจุดอยู่นี่
ซื้อแต่อาหารดันออกซีซี
นั่นเห็นว่าบ่ซื้อขึ้นซื้อลง งวดมาหัน ฟันหาหาเลยดิ
ห้าห้าเนี่ย
ตัวเดียวโคโลเลยดิ
ตัวเดียว ออกซีซีจ้อย
บ่ เออ มันบอกว่าไกลตัวแล้วเนาะพ่อจ้อยเนาะ งวดว่าหันพ่อจ้อยให้หาหา สร้างเพิ่นบางหันแม่บ้านมางวดบางหันพี่น้องพ่อใหญ่จอยอยู่เทิงบันไดก็ เอิ้นมาเอาโศกและอย่างเอาบ่เปลี่ยนพี่น้อง งวดบางหัน ให้ให้ตัวใดเป็นไปบุ แล้วมื้อนี้จุดธูปได้ตัวใดหรอ
จุดรู้ได้ หนึ่งเก้าสองบ่
หนึ่งเก้าสอง
มันต้นไม้ไงอยู่พ้น
สาย สายแม่นถูกอีแม่นดีๆพี่น้องสายแม่น ช่วงมากำลังบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ๆน่ะแม่นอีหลีเนาะ
เยี่ยมอยู่
เขาทุกกับทุกงวด จนซาพี่น้อง ซาบัดบันดอนหาดพระพ่อจอยแม่นทูบ วันนี้ไปเบิ่งครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพ่อจอยบ่ฝันติ
ยังบ่ฝันเลย
ยังบ่ฝันเดี๋ยวเฮามาตามเลขฝันอีกทีนึงตัวมื้อนี้ไปเบิ่งเลขธูปครับ
แต่เลขทูปล่ะจุดมื้อเช้านี่นะ
อยู่อยู่ต้นไม้นั่นติโอ้ไปพี่น้องไปเบิ่งต้นไม้ไปไปเบิ่งอันธูป
ต้นไม้ไง
เพิ่นกำลังเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอิหยังก็พ่อ เฮ็ดพิพิธภัณฑ์นี่บ่
ครับ
นี่พี่กำลังกำลังเฮ็ดพิพิธภัณฑ์เข้ามาวัดป่าดงหนองตาพี่น้องก็จะมี หม่อง ดูหม่องชมหลายหม่องหลายหม่องบ่อนเพราะว่าเป็น เอาของโบราณ ที่เก็บไว้ มาเฮ็ดเป็นพิพิธภัณฑ์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับไปเบิ่งเลขธูปพ่อจ้อยครับพี่น้องไป วัดว่าอารามครับพี่น้องร่มเย็นอีหลีเด้อพี่น้องอยู่นี่สายสายแม่นธูป มวยมาหันจนซาจึงๆ อู้ยเหล็กงามขนาดเลยพี่น้องเหล็กงามงาม นี่พี่น้องนี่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 เพิ่นขออยู่ต้นนี่แหละครับตะกี้ตะกี้ต้นนี้ เป็นจอมพ่นปลวกพี่น้องเป็นพ่นปลวกใหญ่ เป็นพ่นปลวกใหญ่พี่น้อง เอฟ ซี สายแม่นถูก แม่นดีๆได้พี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งครับว่าเลขตัวใด นี่พี่น้อง เจ็ดเก้าสอง พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อรูปแบบแนวทางของพ่อจ้อย จุดธูปวัดป่าดงหนองตาลครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ เป็นได้มาเจ็ดเก้าสอง เพราะว่าเอาง่ายๆว่า เพิ่นมาบูรณะปฏิสังขรณ์อยู่นี่ก็โดนล่ะพี่น้องเพิ่นก็ขอโชคนำภูมิเพิ่นจังซี่ล่ะ พอได้กินได้อยากไปแต่ละงวดงวดบ่หลายแล้วพี่น้อง สามหมื่น สี่หมื่น งวดบ่หันก็ หลุดไปแต้มหนึ่งซื้อห้าห้า มันออกสี่สี่แล้วว่ะแต่ว่าก็ได้น้อยเดียวแล้วว่าก็เลยบ่อยากเว้าหลายพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแล้วว่า ไปเบิ่งพี่น้องรูปเลขธูปเพิ่นนั่น เจ็ดเก้าสองพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี เขาก็ได้เลขธูปมาแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่นกำลังบูรณะปฏิสังขรณ์ ท่านใดที่เดินทางมาจะมาเที่ยวแวะเวียนครับพี่น้อง เอฟ ซี วัดป่าดงหนองตาลครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะเห็นหลายสิ่งหลายอย่างทั้งวัดทั้งว่าก็กำลังปรับปรุงขึ้นไปเรื่อย กำลัง มีวัตถุ ก่อสร้างขึ้นมาเรื่อยๆครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ก็เป็น ไอ พิพิธภัณฑ์ กว้างขวางใหญ่โตอยู่ได้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นทำเพิ่นก็กำลังเฮ็ดพี่น้อง ทำเพิ่นก็กำลังบูรณะปฏิสังขรณ์คือกัน อันนี้ก็เอาเลขพ่อใหญ่จอยไปซะก่อนครับพี่น้องช่างทำวัด งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นคนโศกคนหมานอยู่ได้พี่น้อง ฝากไปพิจารณาเป็นแนวทางครับพี่น้องย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางช่างช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นอยู่น้ำ เอฟ ซี มักน้ำเพิ่นก็จังเอาน้ำเพิ่นได้พี่น้องเด้อ บ่มักกับผ่านซะแล้วพี่น้องเบิ่งเพื่อความบันเทิงไป ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะเด้อพี่น้องเด้อ